สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ เก้าโมงครึ่ง ออกมาเดินรับวิตามินดี ลมเย็นๆค่ะ ลมกำลังพอดีพอดีค่ะตอนเช้า แต่กลางคืนมันจะหนาวหน่อยนะคะ จะอากาศมันจะเย็นตอนกลางคืน ตอนเย็นจะปลูกพวกเนี้ยสัตว์ผักสลัดนะ ว่าจะขนฟืนก่อน เสียงนกจิ๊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 กมันช่างมีความสุข อ่า สวนสลัด เล็กๆของเรา วันนี้ก็เช้ามาทานอาหาร ตื่นเช้ามาก็เดินออกกำลังกายนิดหน่อย ก็มาปลูกต้นไม้ค่ะ ที่ซื้อมานั่นนะ แล้วก็เอาสลัดซื้อมา มาปลูกลองดู มันถูกดีก็เลยซื้อมา อันนี้ปลูกเสร็จแล้วค่ะ ตอนบ่ายๆลมค่ะ สามีนางกำลังขน อ่า ขนฟืน สนฟืนเข้านะคะ อันนี้ฟืน สามกระสอบใหญ่ๆนะคะ นี่ก็เป็นผักสวนครัว <laughs> เล็กๆ ความสุข อันนี้ที่ซื้อมาปลูกค่ะ อันนี้ลง อ่ะ อ่า ผักไทยแล้วเป็นผักสลัด ไอ้ผักคะน้า ส่วนตัวนี้ทิ้งไว้ รอคะน้ามารอ รอ รอคะน้าขึ้นแล้วก็จะเอามาแบ่งใส่สองอันเนี่ย เรามี เรามีล้อรถที่เราทำเป็นกระถางเยอะแยะค่ะ อันนี้ก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ภาพทั่วไปของเราค่ะ ฝั่งตรงข้าม มีหนุ่มน้อยตก ตกปลาละค่ะ นี่ค่ะ กำลังจะลง สองกระถางว่างไว้ รอแยก ผักคะน้าตัวนี้ออกมา ไม่รู้จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ตอนนั้นซื้อมาแบบโตเลยค่ะ มาปลูก ดูหนุ่มน้อย เดี๋ยวซูมดูหนุ่มน้อย อากาศวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ก็มีลม พอเราทำงานมันก็ มันก็ร้อนเนาะ อันนี้ค่ะ สามกระสอบ พอลมมันแรงแล้วไม่อยากพูดนะคะ พูดแข่งกับลม เราก็เอา เรือเราออกแล้วค่ะ มันยังพายไม่ได้เพราะว่ามันน้ำเย็นมาก นั่งตรงนี้พอดีเลย ถ้าลมมันแรง มันก็นั่งได้ตรงเนี้ย ถ่ายนางไว้ก่อน เราจะช่วยนางสักหน่อย มันลมนะคะ ก็เลยมานั่งหลบลมตรงนี้ หนุ่มน้อย มาหัดตก มาหัดตกปลาอยู่คนเดียว สวยนะคะทุกคน
Härifrån kan jag sätta lite upp.
คนสูงเนาะ แกก็ใส่ได้เราไม่สูง น่าจะหมดไป อ่า กระสอบ กระสอบกว่าๆแล้วค่ะ จักรยานเรานี่เยอะของเหลนค่ะ ของหลาน ประมาณหกเจ็ดคัน นี่ค่ะ อันนี้ส่วนหนึ่งค่ะ ซื้อให้หลานด้วยของเราด้วย เหลืออีกประมาณสามสี่ สามสี่คัน ออกมาสู่ชนบท มันมีความสุขจริงๆค่ะ สมองโล่ง เบาสมอง นางเลี้ยงสวยมากเลย เวลาใช้ใช้เยอะมากนะคะ ต้นไม้ที่ตัวเองต้องตัดต้องสาม สามต้นใหญ่ๆ แต่เรายังไม่ได้ตัด เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ขนฟืนกันทั้งวัน ก็เสร็จ บรรยากาศดีมากเลยตอนเย็น
Rör andras jordgubbar.
ปลูกเสร็จแล้วนะคะ นี่คือสตรอเบอรี่ แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะว่ามันจะได้กินแค่ไหน ปลูกให้หลานค่ะ หลานมาหลานก็จะรอเก็บ เขาใส่ขี้อะไรไหมนะ ขี้วัวอะไรสักอย่างนี่แหละ เสร็จแล้วค่ะ เต็มพอดีเลย ทำงานเสร็จ ขนฟืน เก็บฟืนปลูกต้นไม้ ทำงานทั้งวันค่ะวันนี้ ก็เลยมาทำอาหารไทย มันจะเป็นอะไรไม่รู้ ไม่ได้กินกับข้าวก็กินกับมักกะโรนี